เข้าไป ปึ๊บนะฮะ ปั๊บขึ้นมานะครับ เปิดเช็คดูนะครับรถในหลายๆคันนะครับก็จะมีในระดับหม้อน้ำที่บอกอยู่นะครับว่ามินกับแม็กผ้าเบรกที่เหลือน้อยนะฮะทำให้เกิดความร้อนสะสมนะครับและระบายความร้อนไม่ทัน สวัสดีครับพบกับโน้ต J Racing Wheel อีกหนึ่งคลิปครับยิ่งช่วงนี้นะครับเป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับหลายๆท่านนะครับจะต้องเดินทางไกลนะครับ ผมนะครับโน้ต J Racing Wheel นะครับจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบดูแลรถเบื้องต้นนะครับเพื่อประสิทธิภาพในการเดินทางไกลนะครับและก็ลดอุบัติเหตุด้วยนะครับผมอันดับแรกนะครับก่อนเราเดินทางไกลนะครับ ผมจะให้ตรวจเช็คอันดับแรกเลยในฝากระโปรงรถยนต์นะครับอ่าเราก็เปิดฝากระโปรงกันเลย นี่นะฮะเอาแบบสดๆเลยนะครับ ปั๊บ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเปิดฝากระโปรงรถนะฮะ อันดับแรกนะครับน้ำมันเครื่องฮะ น้ำมันเครื่องก็ดึงตรงนี้ปั๊บเข้ามาครับอ่าคราวนี้เราก็ดูนะครับน้ำมันเครื่องนะครับมันจะมีระดับ นะครับ สองระดับนะครับตัวตุ่มล่างนะครับกับตัวตุ่มบนนะครับให้มาอยู่ในตัวตุ่มบนนะครับผมนะฮะซึ่งน้ำมันเครื่องแบบนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับไม่ได้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ นะฮะเพราะว่าในหลายๆครั้งนะครับการใช้รถนะครับที่น้ำมันเครื่องต่ำกว่ากำหนดนะครับอยู่ระดับต่ำกว่ากำหนดนะครับ ยิ่งช่วงนี้หน้าหนาวนะครับใช้รถเดินทางขึ้นเหนือนะครับใช้กำลังเครื่องยนต์เยอะนะครับพอน้ำมันเครื่องมาอยู่ในระดับที่ต่ำมากนะครับก็อาจจะเกิดให้เกิดความสึกหรอหรือความเสียหายให้กับเครื่องยนต์ของรถของท่านได้นะครับผมแล้วก็อันดับที่สำคัญไม่แพ้น้ำมันเครื่องนะครับหม้อน้ำครับ ระบบระบายความร้อนครับ นะฮะ ก็เปิดเช็คนะครับเปิดเช็คดูนะครับรถในหลายๆคันนะครับก็จะมีในระดับหม้อน้ำที่บอกอยู่นะครับว่ามินกับแม็กนะครับก็ควรให้อยู่ในระดับที่แม็กนะครับคือบนสุดนะครับแต่ไม่ใช่เติมให้เต็มสุดนะฮะไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับให้อยู่ในระดับที่สเปคของรถคันคันนั้นระบุไว้นะครับผมก็ตัวนี้นะครับถ้าระดับน้ำที่มัน อยู่ต่ำมากๆนะครับการเดินทางไกลนะฮะ ติดเครื่องนานนะครับรถติดนะครับเทศกาลแบบนี้ปกติเราใช้เวลาเดินทางสี่ชั่วโมงกลับกลายเป็นแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงนะครับใช้ความร้อนสะสมมันเยอะนะครับระบบระบายความร้อนนี่สำคัญนะครับในหม้อน้ำนะครับโอเค ต่อเนื่องครับ อันนี้คือกระปุกน้ำมันเบรกนะครับกระปุกน้ำมันเบรกนะฮะตัวนี้นะฮะก็ควรที่อยู่ในระดับที่แม็กนะครับผม นะฮะแต่กระปุกน้ำมันเบรกนะครับถ้า ระดับน้ำมันมันอยู่ต่ำนะครับเราไม่ควรเติมน้ำมันเบรกเข้าไปนะครับเพราะอะไรนะครับการที่ระดับน้ำมันมันอยู่ต่ำนะครับหมายถึงนะครับผ้าเบรกรถของท่านได้สึกลงนะครับผมมันจะทำงานสัมพันธ์กันครับเพราะว่าระบบเบรกเป็นระบบปิดครับนะครับเป็นระบบปิดนะครับพอน้ำมันยุบนะครับแสดงว่าไปชดเชยในผ้าเบรกที่สึกหรอเราก็ต้องมาตรวจสอบที่ผ้าเบรก อ่านะครับการตรวจสอบผ้าเบรกอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากสำหรับหลายๆท่านนะครับในรถหลายๆคันบางคันที่ลายล้อที่มันมองไม่เห็นเลยนะครับการตรวจสอบผ้าเบรกก็ดูด้วยตาเปล่าง่ายๆครับควรจะให้อยู่ในระดับที่มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการตรวจสอบระบบเบรกนะฮะก็ให้ ผู้ชำนาญหรือว่าอู่รถยนต์นะครับใกล้บ้านท่านนะครับทำการตรวจสอบนะครับเพราะผ้าเบรกมันจะมีสองฝั่งประกบบางทีฝั่งนี้เต็มฝั่งด้านในเรามองไม่เห็นอาจจะสึกหรอก็ได้นะครับยังไงก็ตรวจเช็คระบบเบรกก่อนเดินทางไกลนะครับยิ่งรถที่ต้องเดินทางขึ้นเขาลงเขานะครับเบรกจะใช้มากกว่าปกตินะครับ ผ้าเบรกที่เหลือน้อยนะฮะทำให้เกิดความร้อนสะสมนะครับและระบายความร้อนไม่ทันนะครับคราวนี้ทำให้เกิดเบรกเฟดเบรกแข็งนะครับลามไปถึงจุดเดือดในระบบน้ำมันเบรกนะครับทำให้เบรก ทื่อเลยเวลาลงเขาเคยไหมครับเบรกทื่อเบรกไม่อยู่เลยนี่ครับเกิดอุบัติเหตุได้นะครับในเรื่องของระบบเบรกนะครับผม อีกอันนึงครับ แบตเตอรี่ครับหลายคนมองข้ามครับสตาร์ทไม่ติดนะฮะรถจอดนานอะไรอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวนี้บางคนก็ใช้เป็นแบตแบตแห้งนะครับแบตแห้งก็จะมีตัวเช็คกระแสไฟอยู่นะครับในแบตยี่ห้อนั้นๆนะครับเราก็มาหมั่นตรวจดูนะครับหรือจะเป็นแบตน้ำนะครับก็ควรเติมให้อยู่ในระดับของแบตลูกนั้นๆนะครับผมไม่ใช่ปล่อยให้น้ำกลั่นแห้งจนถึงแผ่นธาตุเลยนะครับก็ทำให้แบตเสียหายอาจจะไปกินข้าวลิงก็ได้นะครับจอดปุ๊บสตาร์ทไม่ติดนะครับครับและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยนะครับก็ในเรื่องของยางรถยนต์นะครับเพราะยางรถยนต์นะครับทำหน้าที่ยึดเกาะตัวเราและรถยนต์ของเราให้อยู่กับพื้นถนนตลอดเวลานะครับยางรถยนต์นะครับควรมีอายุนะครับตั้งแต่วันที่ติดตั้งนะครับไม่ควรใช้งานเกินสามปีนะครับนับตั้งแต่วันที่ติดตั้งนะครับเพราะว่า หลายๆท่านอาจจะไปซื้อยางเป็นยางปีเก่านะครับเป็นยางปีเก่านะฮะยางปีเก่ายังสามารถใช้งานได้ดีนะครับเพราะว่าเราจะใช้นับจากวันที่ติดตั้งนะครับเพราะยางปีเก่าเนี่ยในการขายของแต่ละร้านค้านะครับก็ถูกเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมทำให้ยางมีประสิทธิภาพใช้งานได้ดีแม้จะตกปีไปแล้วนะครับ ในส่วนของระยะกิโลของของตัวยางนะครับในรถบางรุ่นนะฮะจะใช้ยางได้แค่ สองหมื่น โลเองนะครับอย่างเช่นรถยุโรปที่เป็นยางหน้ากว้างๆนะครับพวกนี้มีอัตราส่วนการสึกหรอที่ค่อนข้างจะสูงนะครับก็หมั่นเช็คยางนะครับบางทียางด้านนอกนะครับดอกดูสวยนะครับในรถยุโรปนะฮะแต่ด้านในนะครับกลับกินในเกลี้ยงเลยฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายนะครับที่เราควรจะต้องยกตรวจสอบเพื่อดูทั้งนอกและในนะครับในส่วนของยางที่สึกหรออย่างเช่นรถยุโรปนะครับส่วนในพวกรถเก๋งรถญี่ปุ่นบางรุ่นนะครับก็มีอายุยางนะครับอยู่ที่เลขกิโลตั้งแต่ สามหมื่น โลถึง ห้าหมื่น โลนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลและก็ขึ้นอยู่กับมุมล้อศูนย์ล้อนะครับในส่วนของรถไซส์ใหญ่นะฮะก็จะอยู่ระยะระยะกิโลก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น โลถึง เจ็ดหมื่น โลนะครับก็ยังไงให้หมั่นตรวจเช็คตรวจสอบก่อนเดินทางไกลนะครับวิธีเช็คง่ายๆนะครับอันดับแรกนะครับก็ใช้นิ้วนะฮะนิ้วเราเล็บเราเนี่ยฮะ จิกเข้าไปที่ยางนะครับถ้ายางที่มีประสิทธิภาพยังใช้งานได้ดีอยู่คือเนื้อเขาจะนิ่มนะครับเนื้อเขาจะนิ่มจะมีความเหนียวนะครับ แต่ยางที่เริ่มเสื่อมประสิทธิภาพนะครับเนื้อเขาจะแข็งมันจะด้านนะครับมันจะกดแทบไม่ลงมันจะเหมือนอารมณ์เรากดจิกยางมาในพลาสติกเลยนะครับยางที่แข็งที่ด้านนะครับมันทำให้การขับขี่ไม่ยึดเกาะถนนนะครับหนึ่งเลยทำให้เสียงดังสองเจอน้ำเหินน้ำนะครับสามเจอฝุ่นยิ่งสภาพหน้าหนาวตอนนี้นะครับเกิดปริมาณฝุ่นละอองในอากาศมันเยอะนะฮะปริมาณฝุ่นเนี่ยครับทำให้ friction บนพื้นถนนมันลดลงนะครับยิ่งยางที่มีเนื้อที่แข็งจิกไม่ลงนะครับการขับขี่นะครับจะทำให้ลื่นเกิดอาการหลุดโค้งหรือแถโค้งขึ้นได้นะครับก็ที่สำคัญนะครับก่อนเดินทางไกลนะครับตรวจเช็คลมยางนะครับยังไงเช็คลมยางให้สม่ำเสมอนะครับไม่ใช่เช็คปุ๊บเราไม่เช็คเลยไปถึงจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไม่เช็คเพราะในระหว่างทางนะฮะเราอาจจะไปเหยียบเศษอะไรเศษตะปุงตะปูอะไรขึ้นมาได้นะครับก็ทำให้ยางรั่วซึมนะครับพอยางรั่วซึมคราวนี้เราขับไปเราไม่รู้เพราะเรามั่นใจว่าเราเช็คยางตั้งแต่บ้านแล้วนะฮะขับไปมันรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมยางฉันแตกได้ไงทั้งที่ฉันจะเช็คลมยางมาแล้วนะครับในระหว่างทางเราไม่รู้ว่าเราเหยียบอะไรนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับหมั่นเช็คลมยางทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับถึงจังหวัดไหนกี่วันวันบางทีเราขับรถเดินทางไปนะครับปุ๊บถึงเชียงใหม่อะว่างเจอปั๊มหมั่นเช็คลมยางอีกสักนิดนึงนะครับก่อนจะเที่ยวต่อนะฮะโอเคครับในส่วนของเรื่องยางก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ทุกๆท่านนะครับมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับไร้อุบัติเหตุทุกเส้นทางนะครับยังไงก็ฝากผลงานจากร้าน J S Racing Wheel ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านไหนอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนแบบไหนลองเสนอมาได้ในคอมเมนต์นะครับผมยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ